คืนนี้ไม่มียุง นี่ครับ นำใบยูคานะครับ ใส่ในครกตำนะครับ หรือว่าใครจะนำไปบดนำไปปั่นนะครับ เพื่อให้น้ำมันหอมระเหยและกลิ่นของใบยูคาออกมาได้นะครับ โดยการสกัดนะครับนะ ผมจะใช้วิธีการตำนะครับ เราจะใช้มะกรูดประมาณ 1 ลูกนะครับ ใช้ทั้งเปลือกเลยครับ เสร็จแล้วเราก็ตำเลยครับ ครับ ตักลงไปรวมกับน้ำเปล่าเลยครับ ก่อนที่เราจะนำไปใช้เราควรนำมากรองกันก่อนนะครับ วิธีการใช้นะครับ ถ้าใครนะครับเลี้ยงสัตว์และใส่กรงไว้แบบนี้นะครับ อย่างเช่นนะครับ น้องหมานะครับวัวควายเป็ดไก่หมูนะครับ เมื่อเรากักสัตว์ไว้นะครับ ใส่กรงไว้แบบนี้นะครับ ยามค่ำคืนนะครับ ยุงก็จะมากัดนะครับ และสร้างความรำคาญให้นะครับ สัตว์เลี้ยงที่เราเลี้ยงไว้นะครับ เรานำน้ำยาสูตรนี้นะครับ มาฉีดพ่นนะครับ เราจะฉีดพ่นนะครับ ตอนช่วงนะครับนะ 3 โมงเย็นเป็นต้นไปนะครับ หรือ 15 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับ ใช้น้ำยาสูตรนี้ในการฉีดพ่นเพื่อไล่และกำจัดยุงนะครับ นี่ครับ ฉีดพ่นนะครับ บริเวณคอกสัตว์นะครับ หรือว่ากรงสัตว์นะครับ